สวัสดีครับผม ครับ ช่องผู้บ่าวเฒ่า channel นะครับ เดี๋ยวถอนผักสิปลูกผักกาดเขียวครับ นี่ครับ ก็สวนครัวอยู่หลังบ้านครับ อยู่สกลนะครับ นี่เป็นคะน้าครับ คะน้า อันนี้เป็นผักกาดซอย ผักกาดหินครับ เนี่ยผมสิไปเอาผักกาดเขียวฝั่งนั้นนะครับ มาปลูก นี่ครับ เพราะว่าตรงนี้มันผักกาดหินก็มันเฒ่าแล้ว ก็เลยสิถอนตรงนี้ปรับดินใหม่ครับ แล้วก็สิไปเอาผักกาดเขียวเอาไว้คั้นส้มนะครับ ดูนะ งามเลยเด้พี่น้อง ตอนปลูกใหม่ๆนี่ เขียวอึกคืออยู่นะ โอ้ย จะแม่นแดดส่อง อ้าว เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน ไปให้เบิ่งบรรยากาศ เห็นบ่น้อ เห็นอยู่เนาะ เห็นอยู่ดอก โอ้ เห็นอยู่ครับ นี่ครับ จะถอนอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็สิเอาไปให้เป็ด ให้ไก่ มีเป็ด มีไก่อยู่ในสวน ฝั่งนี้อยู่ข้างเฮือน ครับ เนี่ย อันนี้มันเฒ่าแล้ว เป็นออกดอก กาดหินมันกินได้แต่กับป่นแหละครับ เฮ็ดหยังก็บ่แซ่บ มันกันกับวาซาบิของอันญี่ปุ่นนี่ล่ะ หินๆ ขึ้นดัง โอ้ย พู้นน่ะ มีหอกดอกดาวเรืองพร้อม ดาวเรืองก็หว่านไว้ เอาไว้สักดอกไปซะพระ เดี๋ยวเอากระจก หากระจกมาขูดกันเด้อพี่น้อง โอ้ บ่ต้องขูดกระจกละมั้ง เดี๋ยวเอาเสียมเอาก็ได้ครับ มันแปลงเก่า ซับ โอ้ย ผง มีเสื้อปุ๋ยเก่า ดูนะ ดาวเรืองนี่ถอนปลูกใหม่สิงามอยู่นี่ นี่ถอนปลูกใหม่อยู่ ปลูก ปลูก เบ้ย ปุ๋ยก็หลายขนาด เอาผักกาดเขียวมาปลูก ยังสิได้คั้นส้ม กาดหินคั้นส้มบ่ได้ ส่วนฝั่งนี้ผักหอมป้อมครับ หอมป้อม นี่ครับ อันนี้คะน้า คะน้า อันนี้สะแงะ นี่ครับผักกาดเขียว นี่ ปลูกไว้คั้นส้ม อ้าว นกทางไหนเนาะมาจิกผักกาดข่อยเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวย้ายต้นนี้มาใส่ทางนี้กัน ปลูกไว้แต่น้อยๆ ก็เลยปลูกสองต้น ย่านมันตาย <laughs> บาดนี้ขึ้นมาผัดทีซ้ำครับ นี่ นี่นะครับ ย้ายซุมนี่แหละไปทางพุ้นละ อันนี้ก็สิบ่ได้ย้ายดอกนี่ นี่ปลูกไว้เป็นแถว อันนี้ผมเป็นคนแยกออกเองอะ ต้นใดที่มันถี่ๆ เนี่ยก็สิหลกออกไปปลูกทางอื่นครับ เฮ็ดไปแปลงพุ้นละ เอาไว้ละคั้นส้มนี่พี่น้อง ผักกาดเขียว เนี่ย สวนผักหลังบ้านครับ เอา เดี๋ยวผมลงนี่แล้ว เดี๋ยวผมลงผักกาดเขียวแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ กะแค่นี้แหละพี่น้อง กะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ